ทำยังไงที่จะไม่ให้พลาดข้อความสำคัญใน LINE ไปดูกันเลยครับเพื่อนๆครับ เมื่อเจอแอป LINE แล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
LINE แชทปุ่ม
หลังจากนั้น
แตะสองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
หลังจากนั้นไปตั้งค่าแชทกันเลยครับ
ค้นหาแชทปุ่ม แตะสองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ใช้หนึ่งนิ้วจิ้มตรงซ้ายบน เขาก็จะแจ้งว่าแชทนะครับ เราก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
เปลี่ยนลำดับแชทหัวข้อ
จะมีหัวข้อว่าเปลี่ยนลำดับแชทครับ เปลี่ยนยังไงฮะ ลองปัดขวามาดูนะครับ
เลือกอยู่ เวลาที่ได้รับ ปุ่ม
เวลาที่ได้รับ อันนี้คือยังไงฮะ ข้อความที่ส่งมาล่าสุด หลังสุด จะอยู่ทางซ้ายครับ ถ้าเกิดเลือกตัวเลือกนี้นะครับ ส่วนข้อความที่ส่งก่อนหน้านี้ ส่งไปเมื่อเช้า ส่งไปเมื่อคืน ก็จะไล่เรียงไปตามลำดับของเวลา ซึ่งจะอยู่ไปทางขวานะครับ ตามลำดับเลยฮะ ส่งมาก่อนอยู่ขวาสุด ส่งมาหลังสุดจะอยู่ทางซ้าย เขาจะไล่เรียงอย่างนี้ครับ วิธีการอันนี้ก็น่าจะช่วยให้เราเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับเราได้นะครับ ลองปัดไปทางขวาต่อนะครับ อีกทีหนึ่ง
ยังไม่ได้อ่าน ปุ่ม
ตรงนี้ยังไม่ได้อ่านครับ อ่า ยังไม่ได้อ่าน หมายความว่ายังไงฮะ ห้องแชทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องแชทกลุ่ม หรือว่าห้องแชทเดี่ยวที่เรายังไม่ได้อ่าน ก็จะมาอยู่ทางซ้ายครับ ส่วนข้อความที่เราอ่านแล้วเนี่ย จะเถิบไปอยู่ทางขวาครับ อีกตัวเลือกหนึ่ง
รายการโปรด ปุ่ม
รายการโปรดนะครับ อันนี้รายการโปรด ถ้าเกิดเราเลือกตัวเลือกนี้นะครับ กลุ่ม หรือว่าจะเป็นห้องแชทเดี่ยวที่เราเลือกไว้ว่าเป็นรายการโปรดเนี่ย จะมาอยู่ทางซ้ายหมดเลยนะครับ ทีนี้วิธีการดังกล่าวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนให้มันเหมาะกับความต้องการของเรา สมมุติว่าผมจะเลือกให้รายการโปรดนะครับ จะเลือกรูปแบบให้รายการโปรดเนี่ยมาอยู่ลำดับต้นๆ ผมก็ใช้หนึ่งนิ้ว แตะสองครั้งเลยครับ จึ๊กๆ
แชทปุ่ม แตะสองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
เพียงแค่นี้ครับ เพียงแค่นี้ครับ บรรดารายการโปรดทั้งหลายก็จะมาอยู่ทางซ้ายให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบน
คอหวยมาขอพรกุมารไอ้ไข่เหนือ ธนาคารข้อความเช้าเข้าร่วมสามคนคุณส่งรูปเมื่อวานปุ่ม
นี่ไงครับ ธนาคารข้อความชื่อกลุ่มกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มธนาคารข้อความ ทั้งที่ข้อความในกลุ่มนี้ผมอ่านไปแล้วนะครับ แต่เขาก็เถิบมาอยู่ทางซ้ายให้
เลขเด็ดปุ่ม
แล้วก็เป็นห้องแชทแรกทางซ้ายด้วยนะครับ
ธนาคารข้อความเช้าเข้าร่วมสามคนคุณส่งรูป
นี่นะครับ เมื่อปัดขวามา
YouTube เข้าร่วมสามคน
อันนี้ก็จะเป็นชื่อห้องที่ชื่อว่า YouTube นะครับ เมื่อปัดขวามาอีก
แบ่งสรรปันสุขเข้าร่วม
ก็จะเป็นชื่อห้องที่ชื่อว่าแบ่งสรรปันสุขนะครับ เมื่อปัดขวามาอีก
พี เอช เอ็น Translator พมรวงแส
ก็ยังเป็นรายการโปรดอยู่นะฮะ ปัดขวามาอีก
กลุ่มข่าวสารและสาระเข้า
อ่า ก็จะเป็นกลุ่มอื่นๆแล้วครับที่นี่ครับ อ่า รูปแบบนี้วิธีนี้ก็คือจะเลือกรายการโปรดนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกยังไม่ได้อ่านล่ะ ก็น่าจะเหมาะอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดกลุ่มไหนห้องแชทไหน ที่เรายังไม่ได้อ่าน เขาจะโชว์มาให้ด้านซ้ายเนี่ย ผมว่ามันง่ายต่อการค้นหานะครับ
ดี แชทปุ่มแต่สองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจ หรือต้องการจะไปสลับค่าใหม่ ก็แค่ใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบน
ค้นหา YouTube ค้นหาแชทปุ่ม
ตรงคำว่าแชทนี่นะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
ตรงคำว่าแชทนี่นะครับ ที่เขาบอกว่าแตะสองครั้งเพื่อสลับอะไรเนี้ย เราก็ใช้หนึ่งนิ้ว จิ้มเป็นตรงซ้ายบน พอเขาบอกว่าแชท เราก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
เปลี่ยนลำดับแชทหัวข้อ
แล้วก็จะเข้าไปยังหัวข้อเปลี่ยนลำดับแชท ปัดขวามา
เวลาที่ได้รับปุ่ม
เวลาที่ได้รับ ปัดขวามา
ยังไม่ได้อ่านปุ่ม
ยังไม่ได้อ่าน ผมจะเลือกตรงนี้นะครับ จึ๊กจึ๊ก
แชทปุ่ม
อ่า หลังจากนี้
แต่สองครั้งเพื่อเปิดตัวเลือกการเรียงลำดับแชท
มาแตะดู มาแตะดูในหน้าต่างแชท
รวมมิตรศิษย์เก่าปากเกร็ดและครอบครัวเฮฮาเข้า
นี่ ธนาคารข้อความของผมหายไปแล้วนะครับ กลุ่มที่ชื่อว่า YouTube แบ่งสรรปันสุขนี้หายไปแล้วนะฮะ เถิบไปอยู่ทางขวาแล้วครับตอนนี้ เถิบไปอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ อ่า
นานาสาระเข้าร่วมกลุ่มข่าวสารและสาระและเด็ดปุ่ม
นี่
กลุ่มข่าวสารและสาระ
กลุ่มข่าวสารก็จะมาอยู่ลำดับที่หนึ่งเลยฮะ เออ แล้ว แต่กลุ่มต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่กลุ่มที่เรากำลังรอคอยข้อความนะ ถ้าสมมุติว่ากลุ่มกลุ่มนั้น หรือว่าห้องแชทห้องนั้น เป็น สิ่งที่เรากำลังรอคอยอยู่ ปักหมุดเลยครับ สมมุติว่าผม รอข้อความจากกลุ่ม iOS ปัดไปหา iOS กันเลยครับ
นานาสาระ รวมมิตรศิษย์เก่าปากเกร็ดและสมาคมคนพิการจ เอ ซี บี Connect กองทุน S
กลุ่มอื่นห้องแชทอื่นยังไม่ต้องสนใจก่อนฮะ ปัดไปหากลุ่ม iOS เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าผมรอข้อความจากกลุ่ม iOS ปัดต่อเลยครับ
iOS Lover Group เข้าร่วม สี่
นี่ เจอแล้วกลุ่ม iOS
เอ ซี บี Connect กองทุน iOS Lover Group เข้าร่วม สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คน
นี่ กลุ่ม iOS เจอแล้ว เมื่อเจอแล้วอย่างนี้เราต้องการให้เขาไปอยู่ลำดับต้นๆ อีกหนึ่งวิธี ที่จะทำให้เขาไปอยู่ลำดับต้นๆ คือปักหมุดครับ ใช้หนึ่งนิ้วปัดลงมา
ปักหมุด
นี่ไงครับ เขาบอกว่าปักหมุด แล้วเราก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊ก
การทำงานที่ทำปักหมุด เอ ซี บี Connect กองทุนเอส
ๆนี่
เอส
การทำงานที่ปักหมุด หมายความว่ายังไงฮะ ก็คือจะดัน กลุ่มนี้ห้องแชทห้องนี้ ให้ไปอยู่ลำดับแรกๆ ให้อยู่ลำดับต้นๆนั่นเองนะครับ วิธีการอันนี้ ก็จะช่วยให้เราไม่ตก เทรนไม่ตกประเด็น ไม่ตกกับข้อความต่างๆที่เรารอคอย สมมุติว่าวันนี้เรารอข้อความจากคุณพ่อ เรารอข้อความจากคุณแม่ ตกลงกันว่าจะส่งข้อความเข้ามาทางกลุ่มไหนช่องทางไหน เราสามารถปักหมุดรอไว้ก่อนได้เลยนะครับ หวังว่า เราจะได้นำไปประยุกต์ใช้เพื่อว่า จะได้เกิดประโยชน์สูงสุด กับการใช้งานของเรานะครับ